<laughs> คุณแม่ติ๋มนะคะหัวใจอัน ส่งสร้อยทองมานะคะแล้วก็แก้วสารพัดนึกนะคะดีไปดีไปทุกคน ดีดียังกล้องไปไป ได้ยังได้ยังทุกคน ได้ยังเนี่ยเอา ต้องปิดไว้ก่อนหน้าต้องปิดหน้าไว้ ย่านหมู่เห็นหน้านะคะน้อง สร้างมันสนใจมันล่ะ <laughs> อ้ายกล้องน่ะมันเบลอจะบ่สนใจจั่งใดห่าเที่ยเราขยับซื่อๆมันก็ นี่แหมน่ะเห็นบ่คันเราขยับตัวเรามันก็กล้องมันก็วินเดะอ้ายกล้องอยู่ทางหน้าน่ะมันบ่เป็นหยังเดะ แต่ว่าบัดนี้คันมันเบลอมันเฮ็ดให้เราแบบบ่มั่นใจนะคะทุกคน <laughs> ไอ้เสถียรแหมอย่าเพิ่งหัวมาหลายหัว คนก็ยังเบิ่งกล้องอยู่เที่ยวเบิ่งเที่ยวบ่มันสิเบลอหรือบ่เบลอเด้อค่ะทุกคน มันสิสายแล่นเดะเด็กน้อยนี่แม่ติ๋มสวัสดีจ้าจากคุณแม่หมูนะคะได้แล้วอย่าขยับเลอะหลายว่าซั่นเอ้าคันบ่ขยับเบิ่งได้อยู่เบิ่งได้อยู่แม่นบ่ <laughs> บ่ขยับสิอยู่นิ่งๆจั่งใดมันสิอยู่นิ่งๆได้จั่งใดทุกคนมันสิอยู่นิ่งๆได้จั่งใด แม่หมูว้าวๆนะคะมานะคะ สิไล่จับโจรน่ะมื้อนี้แล่นสายไล่ไล่ได้ทันบ่เนี่ย คนละคนมาอ้าย น้องใส่แล้วเป็นไดจ้าบ่อ้าย <laughs> สู้ๆพี่ปอมแปมนะคะสู้ๆค่ะพี่ปอมแปม พี่ตาคอตำบักหุ่งสองโคกใหญ่แต่เช้าเลยพี่ปอมแปม อันเราบ่สนใจก็มันก็เบลอนะคะทุกคนมันก็สิเบลอตัวบาดนะคะทุกคนหัวใจกอดมาจากคุณแม่หมูนะคะ ผู้ใดสนใจหมวกสั่งได้เด้อทุกคนเนี่ย สั่งได้เด้อสั่งได้เด้อ จับมากเลยมาสายแล่นอ้ายสายแล่น เป่ายังแต่มีลูกบีดเป่านะคะทุกคนผู้ใดเล่นไฮโลหม้องใดจะแจ้งนะคะทุกคนจับนะคะทุกคนใครผู้ใดเล่นไฮโลบอกมานะคะทุกคน โอ้ยเว้าไปจังนึงน่ะก็คือพ้อสมัยช่วงสงกรานต์เนาะอ้ายเนาะช่วงสงกรานต์เนี่ย เขาเจ้าไปเล่นไฮโลว่าลูกบิดแล่นข้ามน้ำบักจับนะคะโดดน้ำตามๆนะคะทุกคนย้านเด้ตำรวจเพิ่นแล่นไล่จับนะคะทุกคนบางวันแต่เป็นเด็กน้อยประมาณโอ้ยทุกคนประมาณม.นี่แหละกำลังดื้อเนี่ยโอ้ย สูงต่ำนะคะทุกคน <laughs> อ้ายเสถียร กำลังสินี่ล่ะเป่าลูกบิดแล่นมานะคะทุกคนโดดน้ำตามๆนะคะทุกคนน้ำบักจับสูงปานใดก็แล่นข้ามได้อ้ายย้านหลาย หาเรื่องใส่เจ้าของหลายว่าซั่นว่า หาเรื่องหยังอ้ายหาเรื่อง เอาอีหลีเด้ ดื้ออีหลีเด้อ้ายเสถียรดื้ออีหลีเด้บังอ่อนเป็นคนที่ดื้ออีหลีเด้เป็นเด็กน้อยที่แบบคล้ายๆว่าเฮ้ยผู้ชายจนยอมแหมอ้าย <laughs> ผู้ชายจนยอมอีหลีเด้เป็นสมัยเด็กน้อยนะคะทุกคน เอาล่ะกำลัง ปูออกมานะทุกคนก็จะว่าเอาอีหละเด็กน้อยเอาซั่นว่าเอาละบัดนี้บาทสองบาทก็จุ่มมากุ้งไก่ไฮโลเสียนะคะ <laughs> น้ำเต้านะ ว่าที่นี่ให้มาเป่าลูกหวีดแล่นห้วยๆมานะคะอุตส่าห์ไปเปลี่ยนเสื้อเด้อ้ายสิเว้าสู่ฟังอุตส่าห์ไปเปลี่ยนเสื้อพู้นเพิ่นแล่นไปทางพู้นปานเขาเจ้าสิจำหน้าบ่ได้เด้อ้าย เขาเจ้าแล่นไปทางพู้นว่าซั่นว่าบัดทีนี้อยู่ไสว่าซั่นบ่ข้อยจำเจ้าได้อยู่ว่าซั่นว่าอุตส่าห์เอาถ้วยงุ้มอย่างดีเด้อ้ายแล่นแล่นไปหาอีกบ้านหนึ่งนะคะทุกคนไปเปลี่ยนเสื้อถอดเสื้อตัวนี้ออกไปเปลี่ยนเสื้ออีกตัวใหม่นะคะทุกคนเพื่อให้เขาจำบ่ได้นะคะทุกคนแต่เขาจำหน้าเจ้าของได้อยู่บัดนี้นะคะทุกคนมันก็แบบง่ายๆว่าแล่นแล่นคักอีหลีเด้อ้ายแต่สมัยแต่กี้เอาเบอร์อีกแล้ว 03 500 โอ้ยจนสาว500แม่นบ่ เป็นสายแว้นสายแล่นอีหลีเด้หนู สายเป็นสายแล่นสายแว้นเป็นสายแบบ <tsk> ไว้ว่ามึนบ่เด็กสมัยแต่กี้ดื้อพอสมควรนะคะเป็นเด็กน้อยที่ดื้อแต่ผู้ชายจนยอมนะคะทุกคน ผู้ชายจนยอมเลยแถวบ้านนะคะทุกคนผู้บ่าวนี่โอ๊ยนะคะทุกคน จนแบบส่ายหัวเลยแหละ เบื่อแท้ติ บ่เบลอเด้บ่เบลอบ่เบลอแล้วนะคะทุกคน